นี่พวกเธอพากันทำการบ้านเสร็จกันหรือยังเนี่ย ฉันได้ยินข่าวมาว่าถ้าทำการบ้านไม่เสร็จ คุณครูจะตีตูดเอาตายเลยนะ โห ฉันก็ยังไม่ทำเลยแฮะ นี่จะพูดเรื่องจริงเหรอ ครูบ้าที่ไหนจะตีเด็กอะ่ะ นี่มันหมดยุคที่ครูจะมาตีเด็กแล้วนะเชอรีน ใช่ใช่ใช่เชอรีน เธอโกหกพวกฉันหรือเปล่าเนี่ย มันยุคสมัยไหนแล้ว ที่คุณครูเขาจะมาตีตูดเด็กกันแบบเนี้ย ฉันว่าเธอคงเพ้อเจ้อกันแน่ๆเลย ไม่ ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อนะ มันเป็นเรื่องจริง ที่คุณครูมิสทีที่เขาลือกันน่ะ ชอบทำร้ายเด็กทุกวันเลยในเวลาที่เด็กๆอ่ะไม่ทำการบ้านครูชอบแกล้งหรือชอบลงโทษเด็กๆทุกวันเลยค่ะ เกือบทุกคนเลย ในห้องของเราอ่ะจะได้ถูกลงโทษแบบนั้น แถมแกก็ยังมีคดีแปลกๆหรือคดีปริศนาที่น่าสุดพิศวงอีกด้วยนะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โห ที่เธอยังมาเสแสร้งเลยเชอรีน พวกเราไม่เล่นเลยนะ มันไม่น่าเล่นเลยมุกเนี้ย ฉันคิดว่ามันแค่เป็นเรื่องเล่าธรรมดาเท่านั้นแหละ ใครเขาจะไปตีเด็กหรือว่าไปทำคดีแปลกๆแบบนั้นน่ะเขาไม่มีหรอก โรงเรียนเราอ่ะน่าอยู่จะตายเขาไม่มีคดีแปลกๆแบบนั้นหรอกเชอรีน ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้นนะ คุณครูที่ไหนเขาจะทำแบบนั้นกันน่ะ เดี๋ยวนี้โรงเรียนเราก็พัฒนาแล้วนะ เฮ้ย ก็จริงนะ แต่ว่าฉันเห็นเขาเล่ากันมาแบบเนี้ย คือฉันจะเล่าให้ฟังนะ มันมีคดีสุดแปลกๆและสุดที่น่าพิศวงเลยแหละ ฉันเห็นเขาเล่ากันว่าคุณครูมิสทีอ่ะจับเด็กเข้าไปขังในห้องแกด้วยนะ แถมยังทำตัวลึกลับลึกลับอีก สุดท้ายอ่ะผอ.ก็เห็นหลักฐานชิ้นสำคัญในบ้านของแก แกจึงถูกไล่ออกไงล่ะ ฮะ เชอรีน เธอหมายถึง เมื่อ 20 ปีที่แล้วใช่ไหม พ่อกับแม่ของฉันน่ะเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันตั้งแต่ที่ฉันอายุ6 ขวบ เออ ใช่ใช่อย่างนั้นแหละพลอย ฉันไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะ แต่เห็นเขาพูดกันมาแบบนี้ เธอจะไม่เชื่อหรือเชื่อก็ได้นะ แต่ฉันไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ ฉันเห็นเขาเล่ากันมาแบบนี้จริงๆนะพลอย ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะฉันได้ยินข่าวมาว่าบ้านของแกอยู่ติดกับบ้านยากุซ่าเลย อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ หรือว่าคดีที่พวกเธอพูดถึงอะมันจะเป็นจริงหรือเปล่า อาจจะมีบ้านของครูมิสทีอยู่ในนั้นก็ได้นะ เรามาลองพิสูจน์กันไหมล่ะ ฉันก็อยู่บ้านแถวๆนั้นนะ งั้นก็เจอกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาคุยกันใหม่ เอ๊ะ ไอ้บ้านที่เราสงสัยเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่าอ่ะ ทำไมเชอรีถึงพูดแบบนั้นนะ ฉันรู้สึกคุ้นๆกับสถานนี้จังเลย เหมือนพ่อกับแม่ หรือใครสักคนเคยเล่าให้ฉันฟังตั้งแต่ฉันยังเล็กอะ หรือว่าฉันต้องไปลองด้วยตัวเองกันนะ งั้นก็จัดไปเลยสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าบ้านที่พ่อกับแม่เคยเล่าให้ฉันในอดีต มันจะมีจริงหรือไม่ ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าบ้านของคุณครูมิสทีมันมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงคำบอกเล่าของเชอรีนเท่านั้น เฮ้ย นี่ไง ฉันไม่อยู่ที่บ้านของครูมิสทีแล้ว อ้าว เชอรีนมาไงเนี่ย ฉันบอกว่าฉันจะมาคนเดียว เฮ้ยงั้นเธออยู่นี่ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปคนเดียวเอง โห ที่บ้านของคุณครูมิสทีเหรอ ไงเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่จะมีคุณครูไหมล่ะเนี่ย ฉันนี่กลัวจนหัวสั่นแล้ว บรรยากาศของรอบๆบ้านของคุณครูเนี่ย ก็วังเวงดีแฮะ หรือว่านี่มันคือบ้านหลังจริงของคุณครูมิสที ฉันจะลองเข้าไปดูนะ เสี่ยงก็เสี่ยงเลยสิ ตายก็ตาย เพื่อที่ฉันอยากรู้ มีใครอยู่บ้านไหมคะ ถ้าไม่มี หนูจะเข้าไปแล้วนะคะ คงน่าจะไม่มีแล้วมั้ง บรรยากาศก็เงียบเงียบ บรรยากาศวังเวงชะมัดเลย นี่ไง มันเหมือนบ้านของคุณครูมิสทีมากๆเลยอะ หรือว่านี่จะเป็นบ้านของคุณครูมิสทีกันนะ ดูตรงนี้สิ แต่ทำไมบ้านของคุณครูมิสทีมันถึงว่างแบบเนี้ย หรือว่านี่อาจจะไม่ใช่บ้านของคุณครูมิสทีกันนะ แปลกจังเลยฮะ ทำไมคุณครูไม่อยู่บ้านล่ะ หรือว่าคุณครูไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าอะ ในนั้นก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วมันอยู่ที่ไหนกันนะ พวกเด็กๆที่หายตัวไปอ่ะ หรือว่าคุณครูจะเอาไปซ่อนที่อื่น อาจจะเป็นไปได้ หรือเปล่า เฮ้ย แต่ฉันได้ยินมาว่าบ้านของคุณครูมิทีมี2แห่งนะ มีอยู่ตรงนี้กับอีกตรงที่อยู่ใกล้บ้านยากุซ่านั่นน่ะ โห และนี่อาจจะเป็นบ้านของคุณครูมิสทีหรือเปล่าเนี่ย สวยมากๆเลย เหมือนบ้านของคนปกติทั่วไปเลยนะ มีทั้งโต๊ะกินข้าว มีทั้ง โห อ่างอาบน้ำก็มีเลยเหรอ ห้องนอนก็มี เอ๊ะ และที่แปลกที่สุดนึงก็คือ คุณครูมีห้องเรียนในบ้านของคุณครูด้วยเหรอ นี่มันเหมือนของฉันมากเลย โห มันต่ำมากๆเลยแหละ และฉันก็ต้องบินเอาอย่างเงี้ยเหรอ นี่มันเป็นสถานที่ที่ฉันคุ้นมากๆเลยอ่ะ มันเหมือนโต๊ะเรียนในห้องเรียนของฉันมากๆ หรือว่านี่สถานนี้ เฮ้ย เดี๋ยวสิ นี่มันคือ เอ๊ะ หรือว่าคุณครูจะเอาไว้อบเด็ก โห ไม่น่ะ นี่มันก็คือ บ้านของคุณครูมิสทีอย่างนั้นเหรอ นั่นไง ห้องดนตรี คุณครูมีห้องดนตรีอีกด้วยอ่ะ เอ้า และนี่อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายแล้วนะ คุณครูเลี้ยงเด็กด้วยเหรอ ฉันเพิ่งรู้เลยนะ หรือว่านี่จะเป็นเด็กกำพร้าที่ครูเก็บมาเลี้ยง โห แต่บ้านครูนี่สวยจริงๆเลยอะ เอ๊ะ แล้วตกลงบ้านทั้งสองหลังนี้ มันใช่ของครูมิสทีหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปของแพรวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะ ถ้าอยากให้แพรวทำคลิปแนวแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะ